ใครที่กำลังเห็นคลิปนี้อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะคะ วันนี้หนิงรถบ้านพลอยขวัญ มีโปรโมชั่นดีๆ มานำเสนอสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถยนต์มือสองอยู่นะคะ ตอนนี้เรามีทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อ เรามีรถให้ลูกค้าเลือกมากกว่า 300 คันทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถน้ำมันล้วน หรือถ้าลูกค้าท่านใดชอบความประหยัด เราก็จะมีทั้งติดแก๊ส NGV ออกห้างและ LPG ด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋า ตอนนี้เรามีเลทผ่อนเริ่มต้นเนี่ยเพียงเดือนละ 3,000 กว่าบาทเท่านั้นสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานสักคัน ไว้ใช้ในครอบครัว มาเข้ามาหาหนิงได้นะคะ โทรหาหนิงโดยตรง หรือลูกค้าจะทักมาที่เพจของเรา เราก็จะมีเจ้าหน้าที่แอดมินไว้คอยบริการ ไม่ว่าจะเป็นรถตู้ รถยุโรป รถเก๋งนะคะ วันนี้หนิงจะมาถ่ายรวมๆให้พี่ๆน้องๆดู แทบทุกคันเลยดีกว่านะคะ ที่จอดอยู่ที่โชว์รูมของเรา ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นแถม warranty สูงสุดให้ลูกค้าถึง 4 ปีเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าลูกค้ากำลังหารถอะไรอยู่ทักหาหนิงได้โดยตรงเลยนะคะ หรือลูกค้าโทรหาหนิงได้นะคะ ที่เบอร์ 099 408 2222 นะคะ รถของเราเป็นรถสวย สภาพเกรด A ขายถูกที่สุดในสื่อทุกคันนะคะลูกค้า ด้านนี้ก็จะเป็นทั้งตัวรถตู้ หรือลูกค้ากำลังมองหา Legender คันนี้ก็เข้ามาใหม่นะคะ เป็นตัว 2.4 ตัวนี้ไม่โฟนะคะ ลูกค้า ราคา 1,199,000 บาทเท่านั้น หรือจะเป็นรถตู้ก็ขายอยู่เพียง 700,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ตัวนี้หรือจะเป็นตัว New Altis เราก็มีนะคะโฉมนี้เป็นโฉม Minor Change แล้วลูกค้าจ๋าขอเพียงลูกค้าเปิดใจนะ หนิงยินดีให้คำปรึกษาลูกค้าทุกท่านนะคะ หรือจะเป็นคันนี้ขายอยู่เพียงแสนกว่าบาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้า นี่ตัวนี้รถเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะคะ เป็นออติสปี 2005 ขายอยู่ที่129,000เท่านั้น ลูกค้าจ๋าคันนี้ยังไม่ได้เก็บงานเลยใดทั้งสิ้นนะ แต่ก่อนออกเนี่ยหนิงเก็บงานให้หมดนะคะ ลูกค้า หรือใครกำลังมองหา Volvo S80 นะคะราคาตอนนี้ก็ถูกที่สุดเลย อยากรู้ราคาเท่าไหร่ทักมาหาหนิงได้นะคะหุยตัวนี้ลูกค้าจ๋า HRV เข้ามาใหม่เป็นตัว E Limited ลูกค้าจ๋าคันนี้ปี 2017 ขายเพียง 489,000 บาท อุปกรณ์ครบ โอ้โห เดี๋ยวหนิงถ่ายคันนี้ให้ดูก่อนดีกว่า ตัวนี้อุปกรณ์ครบ ลูกค้าจ๋ารถเพิ่งเข้ามาเมื่อวาน ไม่มีริ้วรอยใด ๆ ทั้งสิ้นเลยนะ ยางนี่โอ้โหดอกยางนี่ใหม่ๆอยู่เลย ใครที่กำลังมองหารถ SUV นะคะ ก็ทักหนิงมาได้นะคะ คันนี้ติดจอมาให้พร้อมแล้ว เบาะหนังวิ่ง 90,000 กิโลเท่านั้น หรือใครที่กำลังมองหารถยุโรป SLK 200 เราก็มีนะคะ ตัวนี้ราคาเฮียปรับลงมาพิเศษด้วย ราคาเพียง 159,000 บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้เป็นรถปี 2005 ใครที่กำลังมองหารถยุโรปรถสปอร์ตแบบนี้นะคะ ของเราก็มีนะคะ ลูกค้าหรือจะเป็น City Turbo ปี 2020 ขึ้นนะคะ เราก็มีนะคะวิตัวนี้ Accord เข้ามาใหม่เหมือนกันนะคะ ลูกค้าเป็นตัว 1.5 เครื่อง1,500นะคะ ใครหาอยู่ โอ้โห ซิ่งๆ สวยๆ แบบนี้นะคะ ราคาไม่แรงนะคะ ลูกค้ารถของเราตอนนี้บอกเลยราคาไม่แรง เดี๋ยวหนิงจะพาลูกค้าไปดูทางด้านโซนรถกระบะบ้างนะคะ หรือจะเอาซิตี้แบบนี้ก็ผ่อนอยู่เพียงเดือนละ 4,000 บาทเท่านั้นนะคะ โอ้โหสวิฟตัวนี้แสนกว่าบาทลูกค้าจ๋า ตอนนี้ราคา179,000เป็นรถปี 2013 ตัวท็อปสุดนะ หรือใครหาโฉมนู้นโฉมปี 18 เราก็มีนะคะ 200,000 กว่าบาทเหมือนกันลูกค้า โอ้โห เป็นไงคะ รถในสต็อกของเราตอนนี้บอกเลยว่าแน่น ๆ เลยนะคะ ยาริสตัวนี้ก็วิ่งเพียง 40,000 โล หรือใครกำลังหาออติส โอ้โห ออติสตัวนี้ก็แค่ 300,000 กว่าบาทเท่านั้นเป็นปี 2014 เป็นตัว 1.8 e Sport หรือจะเป็นเบนซ์ตัวนี้ ตัวนี้นี่ก็เป็นรถบ้านนะคะ รถบ้านฝากขาย สวยๆ แบบนี้ขายไม่แพงนะคะ ลูกค้า อยากรู้ราคาเท่าไหร่ทักมาหาหนิงได้นะคะ หรือจะเป็น FC Honda Jazz เราก็มีเข้ามาใหม่นะคะ หรือจะเป็นกระบะกระบะตอนนี้นี่บอกได้เลยนะคะ ว่ามีทุกยี่ห้อเลยนะลูกค้าจ๋า ตัวนี้นะคะเป็น Mitsubishi Triton ขายอยู่ 200,000 กว่าบาทเท่านั้น แคปเปิดได้นะ หรือจะหารีโวเราก็มีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 200,000 กว่าบาทเหมือนกันนะคะ ใครที่กำลังมองหารถกระบะไว้ใช้งานสักคัน เข้ามาหาหนิงนะคะ Isuzu D-Max หรือจะเป็นนิสสันหรือใครชอบแนวแบบซิ่งๆนะคะ ตัวนี้ 200,000 กว่าบาทเดี๋ยวหนิงดูให้นะคะ ตัวนี้เป็น Isuzu D-Max เดี๋ยวนะ ตัวนี้พอดีเฮียเขาเพิ่งปรับราคาลงมาใหม่นะคะ ตอนนี้ราคา 269,000 บาทเท่านั้นนะคะ ตัวนี้จัดไฟแนนซ์ไม่ได้แล้วนะคะลูกค้า เพราะว่ารถมันจะค่อนข้างแต่ง ถ้าลูกค้าจะซื้อเนี่ยลูกค้าต้องซื้อสดนะคะ ตัวนี้มีโปรโมชั่นซื้อสดไม่เสีย VAT 7%ด้วยนะคะ หรือใครที่กำลังมองหาเชฟโรเลตโคโลราโดคันนี้เป็นรถเกรด A เจ้าของเนี่ยซื้อป้ายแดงมาเลยนะคะ รถลำดับหนึ่งคันนี้ก็มีโปรโมชั่นซื้อสดไม่เสีย VAT นะคะ ราคาตอนนี้อยู่ที่ 239,000 บาทเท่านั้น เป็นตัว 2.5 LT Z71 นะคะ อย่าลืมนะคะลูกค้า ใครที่กำลังมองหารถยนต์ไม่ใช่สักคัน เข้ามาหาหนิงได้ที่รถบ้านพลอยขวัญ หรือโทรหาหนิงได้ที่เบอร์ 0994082222 หนิงมีโปรโมชั่น โปรโมชั่นเนี่ยหนิงดีตลอดนะคะ แล้วตอนนี้มีโปรวันเกิดสำหรับลูกค้าที่ซื้อรถภายในเดือน ทักเข้ามานะคะ หนิงมีโปรโมชั่นเด็ดให้นะคะ เป็นของขวัญวันเกิดให้ลูกค้า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ลูกค้าจ๋าขอบพระคุณมากเลยค่ะ